ค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่องแก้วพารวยนะคะ คลิปทุกคลิปที่ทำขึ้นนะคะทำให้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเลยนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงน้อง จีนเช้า VIP ค่ะ ปกติอยู่ในกลุ่มนะคะ มีแต่ VIP นะที่จะลงนะคะ จะมีอยู่2สูตรนะคะ จะมีอยู่2สูตร เราจะแยกคลิปนะคะ อ่ะ มา อะไรดี มา วิ่งรูดนะคะ16นั่นเองนะคะ ฟัน1นะคะ ฟันที่1นะ ฟันที่1นะ10ว่าจะทำลาวพัฒนาให้นะ แต่แบบ1 7 6ก็62นะคะ เดี๋ยวหนูไปทำสมาธิใหม่ก่อน <laughs> เรื่องลาวพัฒนามันแบบอะไรไม่ได้62 69 65 65 69นะคะ แล้วก็อะไรอ่ะ07นะคะ07ของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็15นะคะ15นะ15แล้วก็ทุกคนมี16ก็ต้องมี19นะหนูบอกไว้ก่อน เน้นนะคะ เน้น นะคะ นี่คือตัวเน้นของเรานะคะ นี่คือตัวเน้นของเรานะ ประมาณนี้3ตัว 3ตัวอะไรดี3ตัวให้วินเอาเด้อ ไม่มีตัวจับนะทุกคน สำหรับ จีนเช้าวีนะคะ จีนเช้าวี จีนเช้าวีนะคะ10 14 17 62 65 69นี่อะไรนี่อะไร นี่คือเน้นนะปากกาหนูหมดทุกคน นี่นะเน้น นะคะ16 07 10 14 17 62 65 69นะคะ เน้นก็คือเน้น16 07 36ก็ได้ สำหรับตัวเน้นของเรานะทุกคน บอกแต่ VIP นะคะ ปกติอยู่ในกลุ่ม สำหรับจีนเช้า VIP นี่สูตรที่1นะสูตรที่1นะไป16นะคะ16นี่เองนะคะ ประมาณนี้เน้นอันนี้ก็คือเน้นนะจ๊ะประมาณนี้เด้อ นะครับผมประมาณนี้ ขอให้ทุกคนนะคะรับชมเพื่อความบันเทิงนะคะสำหรับคลิปของเรานะขอให้ทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ